D O U for peace, purity, freedom, happiness, wisdom, compassion and perfection. D O U, D O U, D O U.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ดี โอ ยู for You รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระรายวิชา รวมถึงข่าวกิจกรรมจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะ การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งต่อชาวโลก แต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน สิ่งที่สำคัญต่อจากนั้น ก็คือการรักษาคำสอนให้สืบทอดต่อไป เมื่อการเวลาล่วงผ่านมา คำสอนดั้งเดิมเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลก และกระแสกิเลสของมนุษย์ จวบจนเวลาผ่านมา สองพันสี่ร้อยหกสิบ ปี การบังเกิดขึ้นของพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ซึ่งท่านได้ทุ่มชีวิตในการปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงธรรม และเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้รายการก็จะได้พาท่านผู้ชมไปรับฟังมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี โดยได้รับความเมตตาถ่ายทอดโดยพระอาจารย์สมนึก นันทสิทโธ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
เจริญพร นักศึกษา ดี โอ ยู และผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์มาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่อง ปฏิปทาและคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หรือที่พวกเราเรียกว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสศึกษาความรู้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็จะมีกำลังใจในการทำความดี ในการสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่ หากเราท้อถอย มีปัญหามีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย ที่เราคิดว่าเราเจอแบบสุดๆแล้วเนี่ย แล้วเรามาเจอความรู้และแนวทางดำเนินชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะรู้เลยว่าปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยแค่นิดเดียว เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ใช้พุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณมาดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยได้อย่างถูกต้องร่องรอยตรงกับความเป็นจริง เราเองก็จะได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธี ดังนั้นในวันนี้เนี่ยพระอาจารย์ขอบรรยายธรรมโดยย่อเกี่ยวกับประวัติพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงปู่เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในสมัยของรัชกาลที่ห้า ที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านก็มีพี่น้องทั้งหมดรวมห้าคน ท่านเป็นคนที่สอง ท่านมีชื่อเล่นว่าสด พระเดชพระคุณหลวงปู่ตั้งแต่เด็กท่านก็จะเป็นเด็กที่มีลักษณะพิเศษ อยู่หลายอย่างเลย อันดับที่หนึ่งก็คือท่านเป็นผู้ที่สามารถสอนตัวเองได้ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำตั้งแต่เด็กเลย อีกลักษณะคุณพิเศษของท่านก็คือว่าเป็นผู้ที่มีความอดทนมาตั้งแต่เกิด พระโยมแม่ของท่านก็ เล่าให้ท่านได้ฟังว่า ตอนท่านเกิดเนี่ยท่านก็ไม่ร้องสักแอะหนึ่ง แล้วเป็นผู้ที่มีความอดทนอย่างยิ่งยวดเลย ในหลายสิ่งหลายๆอย่าง ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ความอดทนนี่แหละเป็นหลักในการดำเนินชีวิตตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ เพราะว่าท่านเนี่ยมีความอดทนเป็นเลิศนี่เอง จึงขึ้นชื่อได้ว่าเป็นมหาปูชนียาจารย์ เป็นผู้ที่พวกเราทุกคนควรจะ นับถือ แล้วก็ปฏิบัติตามคุณของท่าน พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนกับพระน้าชายเนี่ยเมื่อมีอายุได้เก้าปี โดยที่พระน้าชายท่านเนี่ยได้บวชอยู่ที่วัดสองพี่น้อง จนท่านมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ท่านเรียนได้อย่างรวดเร็ว แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อโยมพ่อของท่านเนี่ยได้เสียชีวิตลง ตอนนั้นท่านก็มีอายุได้สิบสี่ปี ท่านก็เลยมาช่วยงานที่บ้าน คือรับภาระทั้งครอบครัวเลย เนื่องจากอาชีพที่บ้านท่านทำอยู่ก็คือเป็นอาชีพของพ่อค้าข้าว มีหน้าที่รับข้าวเปลือกที่ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาต่างๆเนี่ยต่างจังหวัดบ้างที่กรุงเทพบ้างเพื่อเอามาขายต่ออีกทีหนึ่งท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเลยในการ สร้างฐานะให้กับครอบครัว จนเมื่อท่านมีอายุได้สิบเก้าปีท่านก็มีเหตุที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือเมื่อวันหนึ่งเนี่ยท่านก็กลับจากการเดินทางที่ไปค้าข้าวยังต่างจังหวัดท่านก็ได้ผ่านคลองแห่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคลองที่มี ขนาดเล็กแล้วก็มีโจรก็เยอะในวันนั้นเองเนี่ยท่าน ก็ได้ตั้ง อธิษฐานไว้ว่าถ้ารอดตายจากวันนี้ไปท่านก็จะบวชแล้วท่านบวชแล้วเนี่ยท่านจะไม่ขอลาสิกขาเลยจากวันนั้นท่านก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นั้นไปได้ด้วยดีท่านก็ดำเนินชีวิตของท่านอย่างราบรื่นแล้วก็ขยันขันแข็งจนมีอายุได้ยี่สิบสองปีท่านก็รวบรวมทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยพอที่จะให้มารดาของท่านและครอบครัวอยู่ได้อย่างมีความสุขในที่สุดท่านก็พร้อมที่จะออกบวชท่านได้บรรพชาอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเก้า ที่วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พอวันแรกที่ท่านได้บวชท่านก็ได้ศึกษาทั้งธรรมะทางด้านปริยัติและปฏิบัติเลย แล้วก็ท่านก็ ศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ที่โด่งดังในยุคนั้น ก็ได้เดินทางไปทั้งวัดเชตุพนหรือเราเรียกว่าวัดโพท่าเตียนเนี่ย บางทีท่านก็ข้ามฝั่งไปที่วัดอรุณไปศึกษาด้านปริยัติแล้วก็ปฏิบัติจากพระอาจารย์ หลายๆรูปเลย จนท่านก็มีความรู้ได้ระดับหนึ่งมันศึกษาหาความรู้เรื่อยมาจนกระทั่งท่านมีพรรษาได้สิบเอ็ดพรรษา พอพรรษาที่สิบสองท่านก็มาคิดทบทวนดูว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความรู้เนี่ยทางด้านปริยัติและปฏิบัติแล้ว แต่ว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรายังไม่ได้บรรลุเลย ก็เลยตัดสินใจว่า ในพรรษาที่สิบสองท่านจะขอปลีกวิเวกเพื่อไปศึกษาเรื่องธรรมะปฏิบัติที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เพราะว่าท่านก็รู้จักกับเจ้าอาวาสชื่อว่าพระอาจารย์ชุ่มในพรรษาที่สิบสองนี้เองเนี่ยท่านก็ได้มาจำพรรษาที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีในวันเพ็ญเดือนสิบปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในตอนเช้าเนี่ยท่านก็ออกไปบิณฑบาตพอบิณฑบาตกลับมาท่านก็กราบพระประธานมานั่งในโบสถ์เนี่ยท่านก็ตั้งสัจจาธิษฐานเลยว่าถ้ากองเพลยังไม่ดังเนี่ยท่านจะไม่ลุกออกจากบริเวณนี้เลย แต่พอท่านตั้งใจอธิษฐานสัจจาวาจาแบบนี้แหละความปวดความเมื่อยเนี่ยเขาบอกว่าหัวเข่าแทบระเบิดเลยกระดูกแทบแตกเป็นเสียงเลยเพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยโอ้โหนั่งไปได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยไม่ปวดไม่เมื่อยแต่พอตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยโอ้โหมันก็ปวดไปหมดเลยแต่ท่านก็ต้องอดทนแล้วก็ชนะมันให้ได้พอท่านชนะได้เนี่ยท่านก็เห็นดวงปฐมมรรคเท่ากับไข่แดงเนี่ยบังเกิดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของท่านท่านก็มีความสุขกายสุขใจเย็นเบาสบายมากเลยจนกองเพลเนี่ยดังขึ้นท่านก็ลุกออกไปฉันในขณะที่อยู่ที่วงฉันนั่นเองเนี่ยท่านก็มีหน้าตาที่เบิกบานแช่มชื่นเนี่ยจนเพื่อนพระภิกษุเนี่ยได้ถามท่านว่าเออท่านสดทำไมวันนี้เนี่ยท่านดูหน้าตาอิ่มเอิบเบิกบานจังเลยพอคืนวันนั้นเองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวันพระพอตอนเย็นก็จะมีการฟังพระปาติโมกข์เพื่อทบทวนศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อพอหลังจากที่ท่านได้ฟังพระปาติโมกข์เสร็จท่านก็กลับเข้ามานั่งสมาธิต่อแล้วก็ตั้ง สัจจาธิษฐานเลยว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ถ้านั่งลงไปแล้วไม่บรรลุธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นจะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิตเมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จจึงเริ่มนั่งและอ้อนวอนแด่พระพุทธเจ้าว่าขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณา โปรดข้าพระพุทธเจ้าทรงประทานธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสรู้อย่างน้อยที่สุดและง่ายที่สุดที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้า ถ้าข้าพระพุทธเจ้า รู้ธรรมของพระองค์แล้วเป็นโทษแก่พระศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์อย่าได้ทรงประทานเลยถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์รับเป็นทนายศาสนาในศาสนาของพระองค์ไปจนตลอดชีวิต ก็เนื่องจากว่า ในอุโบสถเนี่ยในช่วง ประมาณนั้นก็เป็นช่วงหน้าฝน ก็จะมีมด ที่มีสีดำเนี่ยหรือเราเรียกว่ามดขี้ ออกมา จำนวนมากเลย ท่านก็เห็นมดขี้แล้วท่านก็เลยจะเอากระป๋องที่ใส่น้ำมันก๊าซขึ้นมาแล้วกำลังจะจุ่มมือแล้วก็ วาดลงไป รอบๆตัวเนี่ยท่านก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้เราถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาแล้วเนี่ยเราจะไปห่วงกังวลอะไรกับมดขี้พวกนี้ท่านก็เลยไม่เอาแล้วก็วางกระป๋องน้ำมันก๊าซลงไปก่อนแล้วก็ท่านก็เลยนั่งธรรมะนั่งสมาธิเนี่ยลงไปเนื่องจากว่ามีดวงปฐมมรรคเป็นต้นทุนอยู่แล้วสุดท้ายท่านก็ได้บรรลุพระธรรมกายหรือบรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอท่านบรรลุแล้วเนี่ยท่านก็มีความสุขมากเลยแล้วก็มองเห็นพระธรรมกายเกศดอกบัวตูมใสสว่างตั้งที่ศูนย์กลางกายแต่เจ็ดหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เห็นภาพของวัดบางปาที่อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมท่านก็ได้เห็นภาพว่าถ้าได้ไปเผยแผ่ธรรมะที่ท่านได้รู้แล้วเนี่ยจะมีผู้ที่ได้บรรลุธรรมตามท่านไปด้วยหลังจากนั้นพอออกพรรษาเมื่อประมาณปลายปีท่านก็ได้ไปวัดบางปาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมแล้วก็ท่านก็ได้ไปสอนธรรมะเผยแผ่ธรรมะเป็นครั้งแรกโดยมีผู้ที่ได้บรรลุธรรมตามท่านเนี่ยมีพระทั้งหมดเนี่ยสามรูปก็คือพระภิกษุที่ชื่อว่าสังวานพระภิกษุอ่วมและพระภิกษุแบนแล้วก็มีสาธุชนหรือญาติโยมเนี่ยบรรลุธรรมตามท่านอีกสี่คนก็รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมหลวงปู่ด้วยก็เป็นแปดคนหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ไปจำพรรษาที่วัดสองพี่น้องอีกก็มีไปเผยแผ่ธรรมะ แล้วก็มีสาธุชนที่ได้บรรลุธรรมตามท่านไปอีกมากมายทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เผยแผ่ธรรมะอย่างเต็มที่เต็มกำลังของท่านเลยเมื่อวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเจ้าวาดพระอาจารย์แสงเนี่ยได้มรณภาพลงพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มาเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญพอพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยได้มาเป็นเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยท่านก็มาพัฒนาวัดอย่างเต็มที่เลยทางด้านทั้งปริยัติปฏิบัติแล้วก็ทำวิชาแก้โรคปราบมารต่างๆเนี่ยเรื่อยมาจนกระทั่งก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยจะมรณภาพอีกห้าปีท่านก็ได้เรียกศิษยานุศิษย์มาสั่งไว้ว่าจะทำอะไรก็รีบทำแต่ละคนมีหน้าที่อะไรเนี่ยก็ให้ทำไปตามนั้นแล้วก็ ได้สั่งเรื่องของการสืบทอดวิชาธรรมกายเนี่ยให้กับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ของนกยูงของเราเนี่ย ว่าให้คุณยายเนี่ยรออยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญก่อนเดี๋ยวจะมีผู้ที่สืบทอดวิชาธรรมกายแล้วก็เผยแผ่วิชาธรรมกายเนี่ย ก็จะมาหาคุณยายเอง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พระเดชพระคุณหลวงปู่มรณภาพซึ่งในวันนั้นเราก็เรียกกันว่าวันมหาปูชนียาจารย์ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ศึกษาปฏิปทาและคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าตลอดชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านอดทนมีความกตัญญูรู้คุณแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถสั่งสอนอบรมแล้วก็ตักเตือนตัวเองได้และโดยเฉพาะท่านไม่เป็นผู้ที่ประมาทในการดำเนินชีวิตเลยใช้อนุทุกวินาทีเนี่ยสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่แล้วก็ท่านก็รู้ได้ตัวเองได้ว่าท่านเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีดังนั้นเนี่ยพวกเราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับปฏิปทาประวัติหรือคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญไปแล้วพวกเราก็ต้องหันกลับมามองตัวเองว่าเราจะสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงชีวิตของเราเนี่ยให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ดำเนินการทำตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้วางแบบวางแผนชีวิตหรือเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเรายังไงสุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนักศึกษาหรือผู้ชมรายการผ่านทางช่อง ดี เอ็ม ซี เนี่ยน้อมนำปฏิปทาคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการดำเนินชีวิตประจำวันขอเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้มาถ่ายทอดมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี ซึ่งจะเป็นการตอกย้ำเป้าหมายในการสร้างบารมีของเราให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ ซึ่งในรายวิชานี้ก็จะได้มีกิจกรรมตามรอยมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งจะเป็นการพานักศึกษาไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญ อันเนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีทั้ง หก แห่ง สำหรับวันนี้รายการ ดี โอ ยู for You ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เฟิร์นและทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ฉันมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้เป็นค่าพระรัต